นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องร้านขายรองเท้ากันหน่อย สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับ ตี 5:54นะ เมื่อคืนนี้ไม่นอนกันเลย นะ วันนี้มาขายรองเท้านะครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ปวดหัวอะไร นะครับ ดูบรรยากาศข้างนอก เช้ามาก นะครับ โอเคไหม ตามนี้กันเลย นะครับ ผมเพิ่งจัดร้านเนาะ เนี่ยครับ ดูนี่ครับ เพิ่งอาบน้ำ นะครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย นะ ผมมัวแต่ดู เล่าเรื่องผีนะครับใน YouTube นะครับ จริงๆนะครับ นั่นแหละครับ ได้ไงก็ไม่รู้นะ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอคนละ1ไลค์กันหน่อย นะครับ ตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามากเลยนะครับ ตื่นเช้าตั้งแต่ตีห้า มาขายของตี 5:54มาขายของนะครับ มาขายของยังไม่มีลูกค้าเข้าร้าน นะครับ โอเคไหม ก็ตามนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ยังไม่มีเลย นะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลย นะครับ